เดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ย ทุกคน ตัวอะไรอ่ะ ฉีกดูเลยดีกว่า สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ channel ท็อปบี้โทสจ้า วันนี้เราจะพาทุกคนมาแกะกล่อง Dimoo เพื่อสุ่มหาตัวพิเศษในกล่องนี้ทุกคน ทุกคนเราต้องได้มา
Dimoo คืออะไรก่อน
เออ Dimoo ก็คือเป็น art toy ที่มี character เป็นเด็กน้อยหน้าตาน่ารักตะมูตะมิเหมือนท็อปเลยทุกคน เจ้าเด็กน้อย Dimoo เนี่ยเขาเป็นเด็กน้อยที่มี character น่ารักมากเลยทุกคนคือท็อปเห็นครั้งแรกคือท็อปตกหลุมรักเลยทุกคนจริงๆอ่ะ Dimoo เขาทำออกมาหลายซีรีส์มากเลยทุกคนอย่างเช่นซีรีส์ Life University นะทุกคนก็จะเป็น Dimoo ในการทำกิจกรรมต่างๆเช่นเป็นนักดนตรีเป็นคนส่งของเป็นคนตัดขนสุนัขแล้วก็เป็นคนเลี้ยงไก่นะทุกคนจริงๆมีอีกเยอะเลยและยังมีซีรีส์ที่น้อง Dimoo อยู่บนอยู่บนอะไรอยู่บนยานอวกาศด้วยนะทุกคนอันนั้นก็เป็นซีรีส์ที่อยากได้ และซีรีส์ที่เราจะมาแกะกล่องในวันนี้นะทุกคนเป็นซีรีส์ที่ท็อปเลือกมาอย่างดีแล้วเพราะว่าท็อปชอบมากเลยนะทุกคนนั่นก็คือซีรีส์ Fairy Tale นะทุกคนเป็นแบบเทพนิยายคือท็อปชอบอะไรที่แบบว่าเหนือมนุษย์มีพลังวิเศษเพราะเคยฝันอยู่นะทุกคนว่าท็อปอยากเป็นยูนิคอร์น ว้าวในกล่องนี้ก็จะมีทั้งหมดสิบสองตัวนะทุกคนก็จะเป็นตามนี้เลยนะสิบสองตัวซึ่งตัวที่พิเศษอะตัวที่สิบสามอะมันอาจจะซ่อนอยู่ในนี้ก็ได้นะทุกคน
มันอาจจะมาเป็นการ์ดแล้วเอาไปแลกเหรอ
เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราไม่เคยแกะทุกคนเรามาเริ่มที่กล่องแรกกันดีกว่าทุกคนท่านั้นแท
ขอดูกล่องหน่อย
น นี่กล่องก็จะเป็นแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวทำหมุนให้ดูตึ๊บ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 นี่
ด้านนี้มันมีสิบสองตัวนี่ไง
ใช่มีสิบสองตัวแล้วก็ตัวปริศนาตัวนี้นะทุกคนเราจะได้ไหมอ่ะในเซตนี้ทุกอย่างได้เหมือนกันนะทุกคนแกะกล่องเลยดีกว่า ในกล่องนะทุกคนจะมีการ์ดกับตัวละครอยู่นะแต่ว่าเราจะไม่ดูการ์ดถ้าดูการ์ดเนี่ยเรารู้เลยว่าคือตัวอะไรนะทุกคนตัวแรกที่เราจะได้นะทุกคน
คือตัวพิเศษเลย
นั่น เฮ้ยเป็นไปได้เปล่าก็อาจจะได้นะ เฮ้ยน้องลื่นมากทุกคน อุ้ยหน้าตาอย่างน่ารักดูข้างหลังน้องเดี๋ยวเขาไปดูข้างหลังน้องน้องมีปีกด้วยไหนขอดูซิว่าตรงกับการ์ดหรือเปล่า นี่คือตัวอะไรอ่ะ
Elf of Flower
ก็ตัวแรกของเรานะทุกคนก็ได้น้องเป็นเอลฟ์ดอกไม้ แทนแทนแทนตัวที่สองนะทุกคนเอ้ยมีอะไรร่วงไปด้วย
มีเป็ดด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีเป็ดด้วยอ่ะทุกคนแกะดูดีกว่าตัวอะไรอ่ะ นี่เรามาดูดีกว่าตัวนี้เราจะได้เป็นตัวอะไรเฮ้ยน้องมาในตัวสีดำเลยทุกคนน้องเป็นลูกเป็ดขี้เหร่แล้วเป็ดตัวนี้เอาไปใส่ตรงไหนอะเนี่ย
มันเทพนิยายยังไงมัน ยอดมนุษย์เป็ดขี้เหร่เหรอ
ยอดมนุษย์เป็ดดำขี้เหร่ มีเป็ดน้อยด้วยทุกคนเดี๋ยวขอเสียบเป็ดน้อยให้น้องก่อนแป๊บนึง น้องตาหวานมากทุกคนแล้วน้องก็มีมือตรงนี้ไว้ถือเป็ดด้วยกดลงไปตึ๊บน่ารักมากเลยน้องขยับได้ด้วยนะทุกคนน้องเป็นเป็ดดำนะทุกคนน้องเป็น ugly เป็นเป็ดน่าเกลียดน่าเกลียดตรงไหนนะเราจะตายขาน้องก็เป็นเป็ดนะทุกคนข้างๆน้องอ่ะตรงเนี้ยแข่งน้องเป็นปีกการ์ดบอกว่าน้องคือลูกเป็ดขี้เหร่นะทุกคนตัวนี้ก็คือ Ugly Duckling เป็ดขี้เหร่ขี้เหร่ตรงไหนเนี่ยดูหน้าน้องนี่ตาหวานฉ่ำเลย สองกล่องเลยทีเดียวสุ่มตัว rare กันปาล์มเลือกกล่องหนึ่งอ่ะ อ่ะผมเอากล่องข้างหน้าอันนี้ของปาล์มนะวางนี่ เขาแกะก่อน อันนี้ของท็อปก่อนนะทุกคน น้องน่ารักมาก เอาผิดด้านผิดด้านผิดด้านอยู่ด้านนี้โอ้ย
น้องมีมือไว้ใส่ของด้วย
งั้นแปลว่ามันต้องมีของอยู่ในนี้จริงด้วยจริงด้วยมีของด้วย นี่น้องเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุนะทุกคนในมือน้องก็จะถือเป็นพวกแร่นะทุกคน นี่ติดสองข้างเลย การ์ดน้องบอกว่าน้องก็คืออาชมิดนะทุกคนอาชมิดก็คือแบบนักเล่นแร่แปรธาตุนะทุกคน กล่องต่อไปของตากล้องนะทุกคนเออตากล้องอยากได้ตัวอะไรชี้เลยอ่ะชี้ชี้อยากได้ตัวไหน
อยากได้นี่ warrior
โอ้ยนักรบเหรอจะได้เปล่านะ เดี๋ยวเราจะสุ่มทีละสองกล่องแบบนี้แหละแข่งกับตากล้องไปเรื่อยๆว่าใครจะเจอตัว rare ก่อนกันตัวพิเศษ
สรุปไม่มี
ก็เป็นไปได้นะ เฮ้ยตัวนี้น่ารักมาก โอ้โห มุ้งมิ้งมากเลยทุกคนน้องเป็นอะไรเนี่ยตัวเนี้ย
เป็นห่าน
เป็นห่านเหรอการ์ดบอกว่าน้องคือสวานนะทุกคนน้องเป็นหงส์สีชมพู มาเดี๋ยวเรามาเลือกกันอีกคนละกล่องนะทุกคนปาล์มอยากได้ตัวไหนสุดอะ
อยากได้นี่เลยพระเอก
ไหน
hunter เป็นนักล่า
อ๋ออยาก อยากได้ hunter แต่ผมมาอยากได้อันนี้ Frog Prince เจ้าชายกบอะทุกคนท็อปอยากได้เจ้าชายกบท็อปเลือกกล่องนี้แล้วกันอะปาล์มเลือกกล่องไหน มา มีกลิ่นความเป็น rare กล่องนี้มีกลิ่นความเป็น rare
กินความเป็นกบหรือเปล่า
งอ ดมตลอดเลย ฮ่าคุณปาล์ม นี่
เอาสลับกัน
hunter สงสัยกล่องนี้ต้องเป็นเจ้าชายกบแน่เลยนี่ hunter
เว้ยน้องน่ารักมาก
ไหนขอดูหน้าน้องหน่อยอุ้ยน้องเป็นผิวสีใช่ไหม
ขอดูด้านหลังหน่อยดิ
ข้างหลังน้องมีใบไม้แปะหัวด้วย
hunter คืออะไรนักลา
hunter คือ่นักล่าฮือฮ่าฮ่าฮ่า
ล่ากบ แมลง
<laughs> ล่าหาของกินนะทุกคนเฮ้ยน้องมีอาวุธด้วยเหรอปาล์มอุ้ยอาวุธของน้องช่างโหดร้ายขวานเลยเหรอ
ก็เป็นนักล่าไงเป็น hunter
นี่มันต้องใส่ไว้ข้างหลังตรงนี้ทุกคนเห็นรูไหม ดูขวานของน้องสิทุกคนบักใหญ่ดูดิอันเกือบเท่าตัวน้องเลยทุกคนให้เสียบไว้ข้างหลังนี้ใช่ไหม นี่ไว้ด้านหลังพอเห็นจากมุมหลังจะเป็นแบบนี้นะทุกคนแต่แบบมองจากด้านหน้าโหสุดเท่เลยอะการ์ดก็แน่นอนเลยทุกคนอย่างที่ตากล้องบอกเลยน้องก็คือ hunter นักล่าจิ้งจก นี่เราเดินทางมาจะครึ่งทางหรอยังไม่เจอตัว rare เลยอ่ะ
มันไม่ได้ได้ง่ายๆไหม
เฮ้ยมันอาจจะได้ในตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้คืออะไรนะ ตัวนี้ก็คือเฮ้ยจริงว่ะปาล์มเป็นอย่างที่ปาล์มพูดเลย <laughs> เราได้สลับกันอันนี้ก็คือเจ้าชายกบ นี่ด้านหลังของน้องก็จะเป็นมงกุฎ
อ๋อใส่ชุด
ใส่ชุดเฉยๆแน่นอนเลยทุกคนการ์ดก็บอกว่าน้องคือ Frog Prince เจ้าชายกบนะทุกคน โหเมื่อกี้เราบอกว่าเราอยากได้กบกับ hunter ก็ออกเลยนะทุกคนต่อไปเขาบอกว่าเราอยากได้ตัวพิเศษบ้างมันก็จะต้องออกอะทุกคนเพราะว่าปากมันศักดิ์สิทธิ์มากเลยคนละอันเหมือนเดิม กล่องนี้แหละตัวพิเศษ มีอาวุธอีกแล้วน้องมีสปาร์ตา
น้องเป็นนักรบแน่นอน
นะวอริ ท่านแทนน้องมีดาบด้วยนะทุกคนเอ้าแต่มือน้อง
ไม่มีรูให้ติดใช่ไหม
ติดตรงไหนอะ
หมุนดีอะช่วยหาวันนี้ไงเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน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  อ๋อดาบก็จะเสียบอยู่ตรงนี้ทุกคนข้างๆเอวการ์ดบอกว่าน้องคือ warrior เป็นอะไรอะนะ warrior
นักดาบนักรบสวยจัง
ใช่น้องหน้าตาหวานมากเลยทุกคน
ชุดน้องก็สวย
อย่างนี้ไปลบไหวเหรอเนี่ยหน้าตาน่ารักขนาดนี้ศัตรูจะกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยกลัวไหมเนี่ยของท็อปไม่ได้ rare แล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าของตากล้องจะได้ rare หรือเปล่า เทมเทมเฮ้ย
อะไรติดมา
หวี <laughs> งงอีกแล้วทุกคนตัวอะไรอ่ะมีหวีด้วยอ่ะนี่โอ้ น้องคืออะไรเนี่ยน้องผมยาวมากทุกคนดูข้างหลังสิน้องเหมือนลาพันเซลเลยอะทุกคน
เออแล้วน้องมีหวีด้วยอ่ะเหมือนลาพันเซลเข้าไปใหญ่เลย
ใช่ หรือน้องเป็นลาพันเซลในร่างผู้ชาย ติดหวีเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเดี๋ยวขอดูการ์ดแป๊บหนึ่งนะน้องคืออะไรน้องคือ Prince Tangle เจ้าชาย
ยุ่งเหยิง
ยุ่งเหยิงอะไรยุ่งเหยิง
แทงเกิล
โหน่าจะเป็นผมนะ
วุ่นวาย
<laughs> เจ้าชายอะไรยุ่งเหยิงก็ไม่รู้หรือว่ามันแปลว่าอะไรได้อีกอะทุกคนเอ้าเขาบอกว่ามันคืออีลุงตุงนัง จะหมดแล้วอะทุกคนเหลือแค่สี่กล่องเองอะตัว rare อยู่ไหนอะตัว rare อยู่นี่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 เถียงผมสิอยู่นี่
ตัวนี้
ตัว rare ต้องอยู่ตรงนี้แหละจริงๆแล้วอะเอ้ามีอาวุธอีกแล้วอะไม่ใช่ตัว rare แน่นอนเลยทุกคน มันคืออะไรอะทุกคน
ดอกไม้
ไม้กวาดตัวนี้ต้องเป็นวิสาดแน่เลย
อ่ะดอกไม้หรือไม้กวาด
หนูคือไม่รู้เดี๋ยวค่อยแกะให้ดูอันนี้ นี่จริงด้วยท็อปทายถูกทุกคนน้องคือ wizard อุ้ยตัวนี้เท่ นี่ทุกคนน้องติดไม้กวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วน้องก็คือพะโลงไม่ใช่น้องคือ wizard นะทุกคนนั่นก็คือนักเวท เอ๊หรือว่ากล่องนี้จะเป็นกล่อง rare ฮะให้ปาล์มฉีกดีกว่า อ่าเดี๋ยวเขาเปิดให้ดูนะปาล์มปาล์มว่าตัว rare ไหม เทินเทินเท เออไม่ใช่แล้วแหละเมื่อกี้เขาเห็นแล้วอันเนี้ยเห็ด ไม่ใช่ตัวพิเศษนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าน้องแบลไหมเอาเอาฉีกไม่ขาดทุกคนแกะไม่ออกฉีกอะไรวะเนี่ย เอาไม่ออกอีกอ่ะ นี่อุ้ยน่ารักอยู่ น้องคือตัวอะไรอะทุกคนน้องมากับเห็ดด้วยมือของน้องถือเห็ดด้วยขอดูการ์ดดีกว่าทุกคนนี่น้องเขาคือ Little Red Little Red แปลว่า แดงๆตัวเล็กๆหนูน้อยหมวกแดงป่ะ เหลือสองกล่องสุดท้ายแล้วทุกคนหรือว่าเราจะไม่เจอตัวแลอะมามากล่องไหน
แล้วกล่องนี้
มาเอาไปเลยง่ายเลยอันกล่องไหนน่ะเขาเปิดสองกล่องนี้แล้วกัน เปิดกล่องไหนก่อนดีทุกคน
เปิดมาเถอะ
งั้นเอา อันนี้ให้ปาล์มละกันกล่องนี้
โอเค
อันนี้กล่องเขาอันนี้จะต้องได้แหลแน่นอน อย่ามีอาวุธเลยนะเขากลัว
แล้วตัวแรไม่มีอาวุธเหรอ
ไม่รู้ <laughs> เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยทุกคนตัวนี้ก็น่ารักนี่น้องคือตัวอะไรอ่ะ
ใส่แพมเพิร์สน้องเป็น
น้องเป็นเด็กแหละ
ยอดมนุษย์อึแตก
ยอม ไม่ใช่แล้วน้องเป็นอะไรอ่ะน้องเป็นอันนี้การ์ดบอกว่าน้องคือ baby dragon นะทุกคน
อ๋อเป็นลูกมังกรนี่เอง
อ๋อน้องเป็นลูกมังกรนี่นี่เป็นทายาทมังกรนะเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวครับจะให้ดูด้านหลังนะทุกคนด้านหลังนี่เห็นไหมเป็นหางมังกรนะทุกคนด้านหน้าของเขามีกิฟหนีบด้วยเพราะว่าแพมเพิร์สมาใหญ่เกินไม่พอดีไซส์
เขาไม่เรียกว่ากิฟเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เขาเรียกว่าเข็มกลัด ทุกคนกล่องนี้ไม่อยากแกะเลยอะกล่องสุดท้ายแล้วไม่ได้แน่เลยทุกคนแต่เราก็ต้องแกะ เดี๋ยวขอดูก่อน เฮ้ย ทุกคน ตัวอะไรอ่ะ ฉีกดูเลยดีกว่า <laughs> ก็ไม่ได้ตัวเลยอ่ะทุกคนน้องมาพร้อมกับอาวุธนะทุกคน อะไรอ่ะเนี่ย น้องก็คือไอเด็กนิสัยไม่ดีออกมาตอนสุดท้ายอ่ะทุกคนในการ์ดบอกว่าน้องคือ Big Bad Wolf ภาษาอังกฤษมันต้องแปลจากข้างหลังไปหน้าใช่ไหม Wolf แปลว่าหมาป่า Bad แปลว่าไม่ดี Big แปลว่าใหญ่หมาป่าไม่ดีตัวใหญ่ <laughs> ไม่น่าจะใช่นะ เฮ้ยเราไม่ได้ตัว rare จริงเหรอทุกคนหรือว่ามันอาจจะมีการ์ดแบบซ่อนอยู่ในกล่องหรือเปล่านะเราดูไม่ดีหรือเปล่า เฮ้ยมันมีการ์ดจริงๆทุกคน นี่การ์ดความการ์ดแห่งความชื้นกันความชื้น อยู่ไหนล่ะเนี่ยตัว rare ของเขาอะตัว rare ของเขาอยู่ไหนอะ ไม่มีนะทุกคนตัว rare เพราะว่าเขาขายตัว rare กันแพงมากเลยตัว rare เนี่ยเขาชื่อว่า Pandora Box น้องสวยมากเลยทุกคนน้องจะมีแบบเป็นเวทเวทออกมาทุกคนน่ารักใช่อยู่จากกล่องน้องจะชะโงกหัวออกมาแค่นิดเดียวเองโหทุกคนสุดท้ายก็ไม่ได้ตัว
จากกล่องใช่ไหม
rare ถ้าให้ท็อปไปซื้อตัว rare ท็อปก็คงไม่ซื้อทุกคนเพราะว่าราคามันแพงกว่ากล่องนี้อีกนะทุกคนแพงกว่าเจ้าสิบสองตัวเนี้ยรวมกันอีกนะทุกคนถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์บอกท็อปหน่อยนะครับไปแล้วทุกคนถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน bye bye จ้า น้อง Dimoo สิบสองตัวน่ารักมากเลยทุกคน